นนท์นะครับ ท่านเป็นประธานบริษัทแล้วก็มีดารานักแสดงมาร่วมกันด้วยในวันนั้น พี่น้องประชาชนก็ได้รับ การแจกผ้าห่ม กันหนาว นะครับ ในส่วนของจังหวัดนั้นก็อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดซื้อจัดหา ผ้าห่มนะครับแล้วก็ เสื้อกันหนาวด้วยนะครับ เพื่อที่จะ แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ในขั้นตอนต่อไป ในวันต่อไปนะครับ ในส่วนของอำเภอผมก็ได้มอบนโยบายให้แต่ละอำเภอเนี่ย ไปตั้งหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอไปประจำตำบลไว้ เพื่อคอยตรวจสอบดูแลพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึง แล้วก็ให้มีการสำรวจหมู่บ้านต่างๆที่ประสบภัยหนาว สำรวจรายชื่อ พี่น้องประชาชนที่ ประสบ ภัยหนาวนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็อาจจะตกหล่นไปบ้างก็ฝากท่านผู้ฟังช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้าหากว่าเดือดร้อนในเรื่องนี้มันหนาวเย็นจริงๆขาดแคลนจริงๆ ที่จะรับผ้าห่มโดยด่วนก็ แจ้งมานะครับแต่ในส่วนของแผนการแจกจ่ายนี้เราได้วางแผนไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เรียนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งภัยหนาวนี่ก็มีภัยที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟืนไฟต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเรื่องไฟฟ้า ปลั๊กไฟต่างๆชำรุดทรุดโทรมสายไฟมันเก่าต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าภัยหนาวแต่ละครั้งนี่บางครั้งก็เกิดอัคคีภัยในเขตเมืองได้ต้องระวังนะครับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล ด้วยนะครับ ไปเรื่องนี้ครับพี่น้องครับไปในเรื่องของถนน ในขณะนี้ก็มีถนนที่เขาอยู่ระหว่างการก่อสร้างคือถนนสายร่องกวางจังหวัดแพร่สู่จังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าทางหลวงหมายเลข101ก็ได้รับงบประมาณทั้งสิ้น600ล้านบาท มาดำเนินการก่อสร้าง แต่การก่อสร้างนั้นจะต้องผ่านการแสดงความคิดความเห็นของประชาชนผู้รับผลกระทบ เสียก่อนนะครับก็มีการจัดให้มีการทำประชาพิจารณ์ซึ่งผมเป็นประธานในวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็มีประชาชนเข้าร่วมวันนั้น ถึง228คนนะครับ แล้วก็ในที่ประชุมก็มีการนำเสนอรายละเอียดของการก่อสร้างถนนสาย ร่องกวางสู่จังหวัดน่านนี่นะครับ163คน เห็นว่าเหมาะสม145คน ไม่เหมาะสม9คนไม่แสดงความคิดเห็นอีก9คน อันนี้ก็นำมาเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบ ในส่วนที่เป็นข้อคิดเห็นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการก่อสร้างถนนสาย4เลนนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการที่สอบถามกันส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาเรื่องของ ป่าไม้ ที่อยู่ตามแนวเขตถนนว่าจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ ป่าไม้นี่เขาก็จะมีการสำรวจนะครับว่ามีป่าไม้มีต้นไม้เท่าไหร่ นะครับกี่ต้น เป็นไม้ประเภทอะไรบ้างแล้วก็ให้กรมป่าไม้โดยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เข้ามาสำรวจตรวจสอบแล้วไปดำเนินการเช่นอาจจะไป ประมูลขายอะไรต่างๆก็แล้วแต่ระเบียบของกรมป่าไม้ในส่วนที่เป็นความคิดความเห็นของประชาชน ที่เพิ่มเติมมาในวันการทำประชาพิจารณ์ก็คือให้มีการติดตั้งไฟสัญญาณจราจร ก็ให้มีตั้งตัวเลขบอกเวลาด้วย พิจารณาในเรื่องของจุดกลับรถให้มีความปลอดภัยในส่วนนี้นะครับ และก็ให้คำนึงถึงปัญหาน้ำท่วม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งน่าคิดนะครับเรื่องปัญหาน้ำท่วมเวลาสร้างถนนเนี่ย เพราะว่าถนนบางครั้งถ้าเราไม่มีการตรวจสอบ เรื่องของระดับน้ำเวลาฝนตกขึ้นมา ถนนก็จะกลายเป็นเขื่อน ทำให้เกิดน้ำท่วมได้เพราะฉะนั้นจุดไหนที่ต้องทำท่อลอดจุดไหนต้องทำทางระบายน้ำทางกรมทางหลวงก็คงจะต้องไปออกแบบกัน นะครับ เพราะว่าพอสร้างถนนแล้วเนี่ยวิถีชีวิตชาวบ้านส่วนหนึ่งก็จะเปลี่ยนไป อย่างที่แสดงความคิดเห็นกันเช่นว่า เวลาสร้างถนนสายร่องกวางแพร่มาจังหวัดน่าน นะครับ ก็ไม่สามารถจะเดินข้ามถนนได้สะดวกเหมือนเดิม อันนี้อาจจะต้องมีทางสะพานลอย หรือว่าจะเป็นเส้นทางให้ประชาชนเขาได้เดินข้าม กันสะดวกปลอดภัย หลายท่านก็บอกว่าเกาะกลางถนนนี่เอาออกได้ไหมทำเป็นแท่งซีเมนต์ นะครับ หรืออาจจะตีเป็นเส้นจราจรขาวๆเพื่อเพิ่มพื้นที่จราจร บางท่านก็บอกว่าไม่ได้อยาก ได้เกาะกลางถนนเพราะว่าเกาะกลางถนนเป็นอุปสรรคต่อการ สัญจรไปมารถวิ่งอาจจะมีปัญหาได้ นะครับรวมทั้งการ ปลูกต้นไม้เกาะกลางนี่ก็จะเป็นอันตราย จะเป็นความคิดความเห็นกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าตรงถนนสายนี้เนี่ย บริเวณทางโค้งเพราะว่าเวลามีถนนดี4เลนนี่นะครับ รถราก็จะวิ่งกันเร็ว ก็อยากจะทำเป็น คลื่น เรียกว่า rumble strip ก็คือตีเส้นขาวๆขวางถนนไว้เพื่อให้ เป็นสัญญาณว่าตรงนี้ต้องระมัดระวัง นะครับก็ทางกรมทางหลวงเขาก็รับเรื่องไปนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนในเขตชุมชนในเขตเมือง นะครับ ท่านผู้ฟังหลายท่านก็บอกว่าแหมอยากให้ท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่อง ในเขตเทศบาลบ้างนะครับ เขตเทศบาลนี่เป็นเขตที่ประชาชนอยู่กันหนาแน่นแล้วก็ เขาก็มี เทศบัญญัติ มีการบริหารงานโดยเทศบาล ปัญหาของในเมืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ การอยู่อาศัย การบังคับใช้กฎหมายเรื่อง พระบัญญัติควบคุมอาคารบ้าง และหรือในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเรื่องของมลภาวะเรื่องขยะมูลฝอย นะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าคนในเขตเมืองเขตเทศบาลเนี่ยเขาก็ต้องการ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก นะครับ แต่เวลานี้มีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องหนึ่งนะครับคือปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยเพราะว่าผู้คนมากขึ้น แล้วก็การใช้ขยะเวลานี้แม้ใช้ ถุงพลาสติกใช้ อะไรที่มัน เป็นปัญหาต่อมลภาวะเนี่ยมากมาย ขยะเวลานี้ถุงต่างๆก็พัฒนาขึ้นมาใช้พลาสติกบ้าง นะครับก่อให้เกิดมลพิษ เวลาทิ้งลงไปมันไม่ย่อยสลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขยะก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเมือง โดยเฉพาะในเขตเทศบาลที่คนอยู่กันหนาแน่นอย่างเทศบาลเมืองน่านเรา เขาก็มีการนำเสนอโครงการกำจัดขยะมูลฝอยแบบบูรณาการโดยนำขยะมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าชีวมวล นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นการลดการปล่อยก๊าซ ที่เป็นเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วย ผมก็ไปร่วมรับฟังมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าขยะเวลานี้ บางครั้งก็มีระบบการ จัดเก็บบางครั้งก็มีการลักลอบไปทิ้งกัน มีผู้คนทั้งหลายร้องเรียนมาเหมือนกันบริเวณริมน้ำน่าน มีคนแอบไปทิ้งขยะใส่แม่น้ำก็มี รวมทั้งเอาเศษวัสดุอุปกรณ์จากการก่อสร้างไปทิ้งไปถมกันทำให้เกิดปัญหาเรื่องความไม่สะอาดความไม่เป็นระเบียบความไม่สวยงามเกิดขึ้นบริเวณชายตลิ่ง การกำจัดขยะของเทศบาลเวลานี้ก็ใช้ระบบฝังกลบ ก็คือขุดดินแล้วก็เอาขยะที่เก็บได้ไปฝัง อันนี้ ใช้ไปนานๆก็จะเกิดปัญหาคือในเรื่องของการเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค แล้วก็ทำให้เกิดพวกขยะมีพิษที่ถูกฝังกลบไปในดินเนี่ย เมื่อน้ำใต้ดิน มันซึมมันขยายออกไปมันก็จะเกิดเป็นภัย นะครับ บางที มีการขุดคุ้ยขยะขึ้นมาก็จะเกิดสารพิษที่ตกค้าง อย่าง แคดเมียมนะครับก่อให้เกิด อันตรายต่อสุขภาพประชาชนโดยส่วนรวมเพราะฉะนั้นระบบฝังกลบที่ใช้ไปนานๆอาจจะเกิดปัญหาได้ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเราใช้ไปอีกไม่รู้จะไปกลบที่ไหนแล้วเพราะว่าที่ดินเราก็น้อยลง เพราะระบบที่นำมาเสนอเวลานี้นะครับ ปรากฏว่าในเขตเทศบาลเมืองน่านเนี่ย มีปริมาณขยะ 22 ตันต่อวัน นะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ22 ตันต่อวันคนหนึ่งเฉลี่ยเนี่ยทิ้งขยะคนละ กิโลครึ่งถึง2กิโลกรัม ท่านผู้ฟังก็ลองคิดดูนะครับว่า คนหนึ่งถ้าทิ้งเรี่ยราดไปเก็บกันไม่ไหวนี่นะครับ แล้วก็วันหนึ่ง22 ตันก็คิดดูนะครับว่ามันต้องเป็นกี่คันรถที่ทิ้งกันในแต่ละวันแล้วถมลงไปเดี๋ยวมันก็เต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เขาก็มีโครงการในเรื่องของการที่จะทำให้ นำเอาขยะมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า นะครับเอาง่ายๆก็คือว่า แทนที่จะใช้ระบบฝังกลบก็สร้างโรงงานขึ้นมา นำเอาขยะมาคัดเลือกก่อนขยะที่เป็น ที่ได้จากตลาดสดเช่นเศษผักเศษอาหารเศษผลไม้ ก็นำมาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพ นะครับนำไปปรับปรุงบำรุงดินต่อไปได้ นะครับ ส่วนที่เศษที่เหลืออะไรต่างๆก็เผาเสร็จแล้วก็ทำเป็น เศษที่ได้จากการเผาไหม้โดยใช้ระบบนี้นะครับ ก็จะนำเป็นพลังงานอัดแท่ง นะครับก็คือขยะอัดแท่งขยะอัดแท่งก็เผา แล้วก็ก่อให้เกิดพลังงานที่เรียกว่าไฟฟ้าเอาไปขายให้ EGAT หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งคัดแยกขยะออกมา ขยะอีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาไปรีไซเคิลคือเอามาใช้ใหม่อย่างเช่นพวก แก้วหรือว่าขวดต่างๆแยกออกไปนะครับมาทำความสะอาดแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้อีก อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลานี้มีค่อนข้างมากนะครับ ก็ นำไปรีไซเคิลหรือนำไปใช้ได้ใหม่ อย่างเช่นของ พวกของซองบะหมี่มาม่าอะไรต่างๆเหล่านี้ เปลือกลูกอม ถุงขนมถุงพลาสติกที่เปื้อนปนเปื้อนอาหารนี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นขยะที่ต้องเอาไปทิ้ง นะครับหรือไป ฝังกลบเล็กๆน้อยๆไป แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นพิษและขณะนี้ใช้กันมาก น่าห่วงใยก็คือเรื่องที่ อย่างเช่นกระป๋องยาฆ่าแมลง ไม่ว่าจะเป็นยากันยุงที่เราฉีดกันทิ้งกระป๋องไป หรือไม่ก็เป็นหลอดไฟถ่านไฟฉายต่างๆพวกนี้นะครับ พวกนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นขยะอันตรายและก็มีพิษ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีระบบในการที่จะกำจัดถ้าหากว่าเราไม่วางแผนแต่วันนี้นะครับปัญหาจะเกิดขึ้น ในเขตชุมชนมากมาย เพราะฉะนั้นขณะนี้เทศบาลเมืองน่านเขาก็อยู่ระหว่างการที่จะ พิจารณาให้ มีการก่อสร้างแต่อันนี้ต้องใช้เงินประมาณมากนะครับหลายร้อยล้านบาททีเดียว แต่ทำแล้วก็คุ้มค่าแต่เพียงแต่ว่า ระบบการเผาไหม้ที่จะนำไปสู่การผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังงานขยะ หลายประเทศทั่วโลกก็ทำกันแล้วนะครับ เราก็ไปดูงานกันหลายแห่ง นะครับแต่ก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเพราะว่าปัญหาเรื่องงบประมาณเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ฟัง ช่วยกันนะครับขยะเวลานี้ในแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือนก็ลดการปริมาณการใช้ลงบ้าง นะครับหรือคัดแยกซะก่อนใส่แยกใส่ถุงไว้ขยะเปียกขยะแห้งขยะที่มีพิษขยะที่นำไปใช้ได้ใหม่ นะครับอันนี้ก็ทุกคนต้องช่วยกันแยกถุงก่อนที่จะนำไปให้รถเทศบาลก็เก็บไป แล้วก็ลดลงนะครับไม่ว่าจะใช้ ขยะอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ในเรื่องของถุงผ้าบ้าง เรื่องของใช้ บรรจุถุงเช่นใช้ใบตองซึ่งมันย่อยสลายได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันลด การปริมาณการใช้ขยะลงนะครับท่านผู้ฟังครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการผู้ว่ามาแล้วนะครับดำเนินการโดยผมเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
คืนแห่งความหลัง ฟังจำฟังน้ำเมืองน่าน ธาราไหลผ่านใสเย็นเป็นทาน วิมานสดใส หล่อเลี้ยงพืชผล สมบูรณ์ทั่วท้องนาไร รวงข้าวอ่อนไหว ในสายลมครวนชี้ชวนให้ชม เราจากกันแล้วแต่ใจ ฝากไว้ที่น่าน คืนวันพันผ่านแม้นานแสนนานฉันยังคืนคม ภาพแห่งความหลัง ฝังใน คือไทยเหลือคม ขอฝากวิญญาณฝังหัวใจระทม ไว้นาน